มวยไทยไปบอลโลกคำนี้ไม่เกินจริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น VR ครับ แน่นอนครับว่าในการแข่งขันฟุตบอลนะครับ มันก็ต้องมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับผมจนเลยเถิดไปจนถึงเป็นการทะเลาะวิวาทครับ เราคงจะเคยได้เห็นภาพหรือว่าคลิปต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทไม่พ้นแม้กระทั่งฟุตบอลเดินสายครับก็มีเหตุการณ์นี้อยู่เหมือนกันครับโดยในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทการแข่งขันฟุตบอลเดินสายรายการมาลัยฟู้ดคัพ ณ สนามฟุตบอลสังฆราชาวาสจังหวัดสิงห์บุรีครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกี่ยวข้องกับทีมสิงห์บ่อนไก่ X วรพัฒน์และทีมอมรเทพฟาร์ม X นั่งเล่นคลอง 6 by คนดีสายบุญ โดยจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้นะครับเกิดการปะทะกันของผู้เล่นหมายเลข 56 ของทีมอมรเทพฟาร์ม X นั่งเล่นคลอง 6 by คนดีสายบุญ กระแทกผู้เล่นกองหน้าของทีมสิงห์บ่อนไก่ X วรพัฒน์จนล้มลงหลังจากนั้นนะครับผู้รักษาประตูของทีมอมรเทพฟาร์มได้เตะผู้เล่นที่ล้มลงไปถึง 2 ครั้งด้วยกันครับทำให้ศูนย์หน้าคนดังกล่าวครับเก็บอาการไม่อยู่ครับลุกขึ้นมาสาวหมัดใส่ผู้รักษาประตูก่อนที่ผู้เล่นหมายเลข 56 จะเข้ามากระชากศูนย์หน้าคนดังกล่าวทำให้เกิดการโต้ตอบกันด้วยการชกต่อยจากฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยที่นักพากย์ในสนามเองนั้นก็ได้พยายามครับที่จะเตือนให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายใจเย็นและขอให้ทุกคนหยุดการทะเลาะวิวาทจนฝ่ายการแข่งขันครับได้ถ่ายภาพและเก็บหลักฐานไว้ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุการณ์นี้ก็คลี่คลายลงได้ครับแต่ก็เล่นเอาซาทีมงานเนี่ยเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับซึ่งแน่นอนครับว่าการกระทำแบบนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองก็จะมีบทลงโทษสำหรับทั้ง2ทีมนะครับโดยทางเพจมาลัยฟู้ดคัพได้ออกมาชี้แจงดังนี้นะครับจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในการแข่งขันที่ผ่านมาทางฝ่ายจัดพิจารณาบทลงโทษดังต่อไปนี้ครับ 1. แบนทีมอมรเทพฟาร์มไม่อนุญาตให้ทำการแข่งขันในรายการมาลัยฟู้ดคัพเป็นเวลา 3 ปี และแบน 2 ผู้เล่นขอสงวนชื่อและนามสกุลไว้นะครับเป็นเวลา 3 ปีและโทษปรับอีก 70,000 บาทครับ 2. แบนทีมสิงห์บอลไก่ไม่อนุญาตให้ทำการแข่งขันในรายการมาลัยฟู้ดคัพเป็นเวลา 3 ปีและแบน 2 ผู้เล่นเป็นเวลา 3 ปีและโทษปรับอีก 30,000 บาทครับโดยทั้งนี้นะครับทั้ง2ทีมก็ได้ยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้นะครับและได้ขอโทษทีมงานฝ่ายจัดมาณที่นี้ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผลกระทบเรื่องนี้ก็ ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะในวงการโลกออนไลน์ครับทั้งผู้ชมและแฟนบอลเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักกีฬานะครับผมก็อยากจะฝากไว้ถึงนักกีฬาฟุตบอลเดินสายทุกท่านครับเชื่อว่ามีหลายๆท่านที่ได้ติดตามเพจ 90 นาทีของเราอยู่นะครับเพราะว่าเพจเรานั้นก็ได้ทำเกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายโดยตรงนะครับก็อยากจะฝากเหตุการณ์นี้ครับไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ความรุนแรงนั้นไม่ว่าจะอะไรครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวงการฟุตบอลเดินสายครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีจัดกันเรียกได้ว่าแทบจะทุกมุมของประเทศไทยแล้วนะครับถ้าอยากจะให้วงการกีฬาฟุตบอลเดินสายมันพัฒนาต่อไปได้ก็อยากให้ทุกท่านครับหยุดความรุนแรงตรงนี้ครับผมเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันในกีฬาฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็อยากจะให้อภัยกันและกันนะครับผมเพื่อที่จะให้วงการฟุตบอลเดินสายของเรานั้นก้าวแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน 90 นาทีด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ